ตึงตึงตึง ตึงตึงโอ้ยสะออนข้าวเข้าเจ้าดิ สะออนข้าวเข้าเจ้างามเด้ กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้องตอนค่ำๆ สี่โมงแล้วค่ะหลังจากที่ทุบข้าวเมาเฮ็ดหวานกินอยู่บ้าน สาวันแล้วก็จะกลับแต่ก่อนกลับมา ซื้อมันนำบ่าวเอื้อเนาะ พอมื้ออื่นลีโอจะลงไปเยี่ยมแม่แม่ไม่สบายอีกแล้ว นางจะลงไปเยี่ยมแม่ก็เลยไปเอามันเอายังพอเราลงไปฝากแม่ แต่ว่าเจสซี่ไม่ได้กลับด้วยเด้อจ้าเที่ยวนี้ ให้ลีโอกลับคนเดียว นางก็จะกลับถ้านางได้ไปคนเดียวก็น่าจะอยู่ สักอาทิตย์หน่อยเนาะคันคันเจสซี่ลงไปผัด สองสามมื้อ ก็จะขึ้นมาแล้ว ตอนนี้อยู่เดินเฮือนบ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเอ้ยวรรณคำจ้า มารอเพิ่นเพราะว่ายังอยู่บ้านตุ้ยๆอยู่ยังบ่ทันมาอยู่ คันว่าเราว่าสิมาหาปลูกอิหยังถ่า ว่าสิมาปลูกมันปลูกเมินถ่ายังไม่ถึงนะคะยังอยู่บ้านนาว่าอยู่เลย นี่ก็รอนางก่อน นางลีโอก็เอาสิเอาซองเขาเจ้าง้อเขามาผูก สี่โมงกว่าแล้วนะคะแต่ว่าแดดเปรี้ยงปร้างเลยเพิ่นว่าพายุสิเข้าวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง ฝนจะตกอีกสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็เดินทางอีกแล้ว ลงไปหาน้องวินน้องวิน ลงเที่ยวนี้ก็บ่ได้หยังของฝากกันเฮ็ดปวกนั่นแหละพี่น้องจักหน่อย เฮ็ดปวกกับมันไม่มีอะไร จะลงไปกี่วันคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ทำไมไม่รู้ ยายกับไข่ทั้งร้านพี่น้องเอ้ยจนไม่ได้กินข้าวกินน้ำ ลำบากทั้งจังเอาหลาน คันบ่ไหวก็ให้พ่อแม่เข้าไปเลี้ยงว่ะ <laughs> จากที่สบายมาหลายปี พอได้หลานมาเลี้ยงง่ายบ่ได้ไปได้ไสมาไสแล้วทำสีเฮ็ดกับข้าวกินนี่ก็ ยากพอแห้ง หลานมันก็บ่อยากอยู่นำไผเด้ เดี๋ยวเราบ่าวเอื้อมาจากกับพี่น้องเอ้ย สะออนเขาเขาด้วยนะงามงาม เราบ่าวเอื้อมาก่อน บ่ได้ยอมเนาะเรื่องหาเห็ดนี่นะ อาจบ่ได้มาว่าซะ
นิดนึง
ได้บ่ล่ะ
เออเขาไปส่องเบิ่งเฮ็ดไข่มาว่าพ่อเฮ็ด ยุ่มนึง
ยังออกอยู่เห็ดปวกนะกะ หลายๆบ่
บ่กระทั่งเฮ็ดไข่ทั้งเฮ็ดปวกบ่ออนน่ะแล้ว
เราจะกลับไปหาใหม่
บ่ พูดอัน
อาจ อาจยังหาอยู่
บ่ค่อยเข้าผู้เดียวค่อยนี่เขาว่าเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งเฮ็ดไข่ก่อนเด้อ
อืมเพิ่นว่าท่านมาอ่ะนะ
อืมยังอยู่พุ่นแหละ
อืม
บ่ต้องมา
เถิดจ้ะเถิดจ้ะ
สุดจ้า
ไป ไปหาคุด
ไปเฮ้ยบังน้อย มันเล่นกองดินบ่
ไปหาเลือกเอาฉันเล่นท่าจนเมื่อยแล้ว
ไป
ฉันเล่นท่าจงเลย จงลงจงเลีย
เบิ่งให้เบิ่งกัน ทายอยู
มาเอาเมน่จ้ามาเอาเมน
เครื่องใหม่ปะเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
ใช้
นี่เหรอ
เบิ่งแน่
นี่นี่
เป็นจังไงโอเคไหมเออเฮ็ดไข่น่ะเนาะออกอีกแล้ว
อืม
เฮ็ดคายกับเฮ็ดปวกได้ชิ้นน้อย
เพิ่นได้เฮ็ดเพิ่
อืมอืม
หนึ่ง
นว่าเออ
อืมอืม
จักสิได้ลงหรือบ่คลิปกันน้อยเดียวนึงคือว่า
ป้า สีหยังนี่
ก็ช็อตเอามา
ชมพู
ป้าสีชมพูหวานแวว
สี โทรศัพท์
โอเคไหมมัน
เบิ่ง
โทรศัพท์สิ
มันมันโอเคไหมมันดีไหม
กล้องงามเลยเนาะ
ก็โอเคอยู่
บ่ฮ้อนบ่
ถอยใหม่นะจ้าจะได้ไม่
โอ้ยงามได้
มันมันติดฟิล์มเลยมันก็เลยบ่อัน
มันจะได้ไม่ซ่อไงเวลาถ่าย
ปกติมันสีเหลือง
โอ้แม่นแม่น
ลองเวลาถ่ายคลิปดิ
ติดฟิล์มได้
ฟิล์ม
เวลาถ่ายคลิปฮ้อนบ่
บ่
น่ะ
บ่ฮ้อนภาพชัดแจ๋วเลยโฟกัสแต่คนขึ้นมา
เนาะพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่ารุ่นใด Samsung จ้า
ไอ้หาหานะ
แม่น
หมื่นเท่าไรกับหมื่นเจ็ดกว่า
หมื่นเจ็ดสองร้อยเอง
อืมอืม
เบาๆเธอ
เนาะจ้า
ไปพี่น้องว่าอะไรยังแห้งมันสิคำ
ไป พูดเอามัน
เอามันอีกแล้ว
อะไรมา
มื้อนี้
ฝากยายมกกินกับข้าว
มื้อนี้ว่าสิปลูกได้ขี่มาทางพี่
หึ
ทางมาทางมันร้อนนี่
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆขนาดค่ำแล้วก็ฮ้อนเอ้ามื้อนี้นะ
โอ้เกลือมันตายแล้ว
ทุบข้าวเหมากินข้าวหวานข้าวเหมาแล้วแล้วก็พากัน
ตายแล้วเว้ย
มา
เอ้ามัน
มันเน่าบ่
มันเอาบ่
แตกมันเน่าแล้ว นะ มันยังอยู่เลย
อืม หลายลูกนะหมักฟักเพิ่น
เจ้าของเพิ่นว่าให้มันเท่าๆนั่นน่ะจะก่อนจังจะเอา
สองสี่หกแปดสิบ สองสิบสี่สิบหก โอ้สาวปลายลูกพุ่นนะคะ
นี่ผูมันพอเก็บแล้วหอมันหัก
เออ ไหนตรงไหนหัวโหลงๆน่ะ
เอาแม่นเสียตุ๋ยจะเอาเบิดละบอริโอ
ว่าจงให้แต่หัวใหญ่ๆอยู่
มาจงให้อยู่ พูดมันอีกแล้วปฏิบัติเอฟซี
เอาเยยๆเอาเยยๆ
เราจะรื้อเลยนะเราจะเลิกเลยเพราะว่าเราจะ
เลิกเลยเหรอ นี่ไงแตกคือมายื้อมาย่าอยู่
แม่นเบิดบ่ ที่มันแตกอะแม่น
มันสิบดินเหนียวใครอยู่เพราะว่ามือนั่นแหละเฮาคูดมันเหนียวเนาะ
เฮายามมันบ่หัวใหญ่
ก็สร้างนะ
คือเก่า เออ น่ะเห็นบ่ หัวมันสิน้อยก็เลือกเอา เอาแต่หัวใหญ่ๆเพราะหัวน้อยนี่ก็ จักสิขายได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะให้สี่โลร้อยค่ะ
สวรรค์ก็ถามอยู่
จะให้สี่โลร้อยค่ะ
สวรรค์เราก็ถามอยู่ว่าค่าเรียกเท่าใด
อืม
อันนี้หากมัน
อืม เราไม่ได้ล้างให้เด้อสี่โลร้อยเนี่ย
เออไปล้างเองก็ได้อีก
<laughs> ว่านี่เอาคืนให้เอื้อย
อืม
ล้างกูนี่ แห่งคำทะเลแห่งเอาไปล้าง
จะข้ามบ่
ไปเอื้อยค่ำมัน
เออ ไปซีเมื่อน้ำบ่นี่
ไม่ได้เมื่อจ้า
ดีพอกินอยู่ได้เฮ้ย มันน่าสิเน่าบ่
ถ้าฉันเมื่อมันไม่เกินสามวันถ้านางลงไปคนเดียวก็ได้อยู่
เห็ดก็ยังออกอยู่เนาะ
เป็นอาทิตย์นะอยู่น้ำลาวเนี่ยแล้วให้กันยากเมื่อยม้อยนะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู้ลาวกิน
โอ้ย เราเป็นอิหยัง
เป็นไข้
เออ
นี่กิน
เงินหัวมันอ่ะนี่
แม่นอยู่
กินได้ยาก
โอ้ยมีแต่หัวน้อยๆหัวน้อย
เออ แหมได้แดดเอ้ยจะเป็นฮ้อนแม่นแหม
เออ อันนี้ก็คือสิแตกอยู่ก็คือบ่แตกเบิ่ง
งานมันติดไปนั่นล่ะ
เฮ้ย
นั่น
แม่นบ่
จะลงใหม่หรือออกแล้วก็ลงใหม่
ได้ละ
คันว่าเลยนักตัวตุ้งให้เวแต่หัวใหญ่ๆ
แตกแบบนี้บ่แม่นเนาะ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็มี
บอกมันบ่แม่นบ่มันแตกมันนะ
ที่มึงออกไปแล้วแหละ
เห็นอันคลิปเบ้าน้ำมันเกี่ยวข้าวอันใส่เหือพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เลยเนาะ
เกี่ยวเขาลงใส่เหือ แสดงว่าน้ำ
มันแล้วก็มัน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 แล้วก็
ขึ้นหลายเนาะ
มันหัวน้อยพี่น้องเอ
มันมันมั น้
ย
มือน่ะคือจังมีแต่หัวใหญๆ
อืมมื่อนั้นมันจะหัวใหญ่ๆ
นางตุ้ยเอาเบิดแล้วหัวใหญ่นั่น
แม่นบ่จักว่าเอื้อมันแตกนี่
นี่นี่มันแตกนี่ จักสิหัวใหญ่ให้หรือบ่นี่
ก็ซ้ำเห็นนี่แหละนี่ ซ้ำมันขึ้นมาซ้ำนี่แล้ว
นี่พวกนี้บ่งามนี่สิก็ ปาไว้นี่แหละ
จึกกึจึกกึ
สับแล้วได้นี่แหละ เอ้ยนี่ดิ ก็หักออก หลายคนอยู่จากซื้อนั้น หักแต่ว่าเจ้าของก็บ่ทันได้กล้าขุด
จุ
ดีนี่หัวใหญ่นี่ลีโอนี่นี่นี่
อือ
ได้ให้อยู่
แม่มันบอก
ใหญ่
ตัวนี้แม่มัน
นี่ ดีนี่ หักก็จะมาสู่มื้อนั้นแหละมื้อนั้นน่ะใหญ่ดี
นะนะ มือน่ะดึงขลาดขลาดขึ้นนะ จะ
มือนั้นมีแต่หัวใหญ่ดีเนาะ
อืม
บ่าวน้ำเราเนี่ยเราแต่หัวใหญ่
มันน้อยๆแล้วมันจังแซ่บ หัวใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บหนึ่งเอา
อืมถ้าหนึ่งน่ะได้เรื่องอยู่ คันเอาไปทอดไปยังนะแต่หัวใหญ่
อืมบ่ได้อืม
เป็นตาปังอยู่คลิปก็ได้ พี่น้อง
เฮ็ด
แต่ยังมา
เอ้ย
เวียกเนาะคันเฮาไป
ปังนะ
แยกกันไป
ครบเป็นทีมงานแล้วก็
แยกแยกกันไปทงไปถ่ายกับเบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย
คันมันครบทีม คันมันครบทีมก็นั่น
เอาเลยเฮ้ย
นั่นอยู่ดอก
เหงื่อออกแล้วดิโอ้นี่หัวใหญ่โอ้นี
ใช
ใส่
่แตก่เคิร์บ่แยะอยู่นี่
อืม
เอาตัวนี้ก่อน
หัวใหญ่
จึงจึงจึง
ยังหลายอยู่ แม่นบ่จักนี่นี่นี่
ปาดสิลามไปออด
ลอยแล้วว่ามันอันฮอบแผ่นดินไหวบ่
ห่วยมิบ่แน่นะบ่าวเอื้อขุดเบิ่งนี่นี่แซ่เซาะเบิ่ง
มากระตา
หือกำลังกินแซ่บ
ว่าซ้ำนี้เราพอดีแซ่บ
นี่
หัวเท่านี้แล้วมันพอดีแซ่บ
ไปหนึ่ง
อืมปลาไปแล้วนี่
เห็ดหวานก็
อุ้ยฮ้อนเด้
แซ่บเลย
เมื่อยน้ำแดด แดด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 
เปิดแล้วมั้งนี่
แดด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 
เปิดแล้วเอ้า หัวนี่น้อยกระปอกกระแปก
สิ่งมันหลายเนาะ
สรุปแล้วอันได้ขายจักกิโล
อันไหน
ขุดมันเที่ยวนี้
พูดมันในสี่โล
หรือว่าบ่ค่อยได้ขาย
แล้วก็กินในนี้เอ้ยบ่ได้ขาย
กำไรในกินใช้ตัวได้ใหญ่นะ
อืม
ใช้หัวมัน
แต่ว่าเฮ้ยดีแต่เครืออยู่นี่แล้ววะ อันนี้คือเครือมันนี่สิหือออกเลย แล้วก็สิลงใหม่
อ้าวรุ่นรุ่นตัวใหญ่นี่สอง
เพื่อว่า
มีสองติ่งบ่
จังหวะ
สองหรือสามนี่ไงตัวหนึ่ง ดินเหนียวค่ะกะลิ้นเหรอ เอามันไหมคะเอามันไหมคะ
เรียวว่ามันไหม เอฟซียิ่งถามอยู่
นี่ไง ขุดอยู่นี่
เอาค่ะ
ลีโอเอามันอยู่
เอามันอยู่
เอฟซีถามอะไรครับ
เอามันอยู่
อ้าวก็เห็นได้ไหนโซน
อ๋อ
นี่ก็ง่ายอยู่โอนี่
อืม
นี่ นี่ก็ซี
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วก็นี่
นี่
สองโหสามโห
นี่นี่สามโหเรียงกันเลย
ปูนสามหัวสี่หัวปูน
สี่หัวนี่
อืมพี่น้องสี่หัวเรียงกัน
กุยจุกุยจุกุย
เขาดึงเอาเลยนะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาบัดฝนบัดแล้วมันเพราะว่าหัวมันยังค้างอยู่มันก็เกิด
งัดตัวงัดตัวงัดเตือ
ไอ้ว่าสิปลูกไว้พอได้อันยามเกี่ยวข้าวแล้วนี่
อืม
เดือนหนึ่ง
ก็ได้ขุด มันสามเดือนหนึ่งบ่
เออมันสามเดือน
มันสามเดือนเท่านั้นก็ได้กินแล้ว
นี่
เออ
อันนี้ติ่งมันนะอันนี้คือแม่มัน
แม่นบ่ อันนี้บ่แม่นบ่
แม่นอยู่ นี่หัวน้อย
สี่โลนิ้วสิบ่หักสิบ่
ไปอยู่เดี๋ยวอุ้ยพอดีแซ่บ
เออซ้ำนี้แล้วพอดีกิน
อืมผู้ดีแซ่บผู้ดีงามพี่น้อง อืมมีแต่หัวงามๆ
เงินเดือนบ่ขึ้นกะ
เอาหน้าทำหน้าให้มันมันๆหน่อยสิ
เลี้ยงมาถึง
มันแล้วเหรอนะ
เงินเดือนบ่ขึ้นกะหาปลูกเผือกปลูกมันขายนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อย่าพูดค่ะอย่าพูดถึง
ขยันก็ไม่อดตาย
มันออกให้คูกเดือนกับบุญหัวแล้วเฮ้ยณตอนนี้นะ
เฮ้ย ใจสิขาดเลยเดี๋ยวนี้นะ
เงินเดือนสามารถออกทุกเดือนได้วันเดือนละร้อยเหรียญก็บุญแล้วค่ะอันนี้แซ่บนะ
โอ้นี่ นี่สามีบริงามนี่เฮ้ยโอ้
อืม
อีกสองหัว
ติ่งเด้อ
อ๋อ
โอ้ไม่หัว
อันนั้นก็ติ่ง
ติ่งมัน เพิ่นได้ปลูกไม้ด้วยเท้าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นผู้บ่ได้ปลูกนะ ปลูกไม้เอองามอยู่ด้วยตัวนี้
จะอึบจะ
อุ้ยสองหัว อุ้ย
เอา มาหอดพี่ซะ
อุ้ยผูหัวบักใหญ่หนึง
อืม
เกือบบ่เห็นเด้อนี่
ตัวนี้ ตัวนี้นั่งขึ้นมาอยู่ทางนี้
เกือบแม่นซับ
เป็นตาย้านเน่า
นี่ เออหลากเป็นอันนี้ก็เป็นเนาะ
มันลงเลิกเลย นางลงลึกค่ะ จึงจึงจึงแซ่บใช่ไหม
พอดีแซ่บซ้ำนี้
มกเท่านะหอมได้หอมกว่าเฮาอัน
มันนี่เนี่ยเอามาแต่ ทูเด้อพี่น้อง เอามาแต่ทางไทย เอามาแหละอัน ซื้อมันที่ทางไทยเขาจะเอามาแล้วมาปลูกมาปลูกเอายอดมันเด้
พันธุ์ทางไทย
เออ มาปลูกเอายอดมันแหละ แล้วก็เอามาปลูกอยู่พี่บัดนี้จ้ะ ตรงนี้ช่วงอัน
อืมงามเหรอวะนี่ อืมงาม
ช่วงอะไรวะ
ซ้ำเนี่ยพอดีงาม
ช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองเดือน มาปลูกอยู่พุ่นนะ
อืมมา
มันเป็นหัวอยู่บ่ เป็นอยู่ เป็นหรือบ่เป็นใช้ก็ก้นละ สิหูออกให้เบิดเอาพูเด้อนี่เด้อ
เป็นเบิดนั่นแหละ พุ่นน่ะ
ไม่ใช่หัวน้อยหัวใหญ่คุย ดีหัวน้อย ผักมันเนี่ยมีทั้งมันม่วงมีทั้งมันเหลือง
กินได้มันม่วง
อู้มันม่วงนี่ครับ เอากระลายอยู่ได้เนาะ
ตริง
ผักหัวบ่ใหญ่
คันแม่นว่ามันดินทรายนะมันสิใหญ่กว่านี้ เธอว่าบ่ เอา
ดินทรายผัดบ่บ่ได้งามเด้อดินนี่แหละงาม
ใช่บ่ใหญ่ ดินอันนี้งามแบบดินทรายเขาปลูกอยู่เฮือนเด้อ
ปลูกมัน อืม
ดินทรายน่ะเน่าเบิดในเฮือนนั่น
อืม
นี่ดินอันนี้บ่เน่านี่
ดินดาก บ่เห็นบ่ทางเขตเขตทาง ทางนี่นั่นพู้นทางแถวเหล่างามก็มีแต่ดินนี่แหละดินเหนียวๆเขาปลูกว้ายของเขามีแต่งามๆ
บัดเครือน้อยๆก็เนาะ
อืม
มันก็เป็นอยู่
เฮือนน้อยๆก็เป็ดอยู่เด้อ โอ้
จักโลบ่จ้ะพี่น้องจักโลบ่จ้า
แป๊บเดียวที่เต็มกระตา งามงามงามนี่ตัวนี้
คันขุดมันเทียน
ตัวนี้งามอยู่นั่ง
ขุดมันเทียนง่ายนะ
นี่
เนี่ยพวก
นี่ใครอยู่
งามอีหลีสามหัวนี่
นี้เฮ็ดซองๆอยู่นี่
คันขุดมันเทียนง่ายนะนี่ใครอยู่นะ
ตัวนี้บ่เป็นหัว
อืม งัด
โอ้ยหัว บ่อันนี้คือบ่เป็นตาสิเป็นหัวก็คือเป็ดบ่
หัวปุ้ม เนาะ ปัดเป็นก็ตัวอยู่เทิง
เครือน้อยๆนึง โอ้
เฮ็ดลุมปุ่มลุมปิ้ม
โอ้ กระมวลเหรอวะเนาะ
อือฮึ
เอาไปแดดเด้
หลายเติบนะคะจะเต็มกระตาแล้ว
อันนี้ล่ะ
บัดตกบัดตกเครือบ่เป็นแต่เป็นหัวพัดเป็นหัว
เออ
บัดเครื่องงามๆผัดบ่เป็น
<laughs>
ฟ้างามอีหลี
นี่
สองหัวน่ะ
สองสามอันงัดตรวจเลยเฮ้ย
บ่เอาก็ยังเนาะ
งัดปวดเลย
เอาแล้วงานปวด จกเอาสิก่อน
งวด เสียมงัดปวดเลย เฮ็ดอะไรพากันแกงบ่เห็น
บ่ละตุ้ยเพิ่นใส่ถุงบ่อยาก
อ๋อนั่นแหละเอาใส่ถุงไว้กินบัดนั่นโลดไว้ฝากอันพี่น้องซะกินนะมันก็อันนั้นแล้วล่ะ
กินดูเลย กินดูแล้วก็เลยบ่คิดอยาก
แม่นหักจะไปหานั่นแหละไปหาน่ะมันม่วน
เออ มันม่วนตอนไปหานั้น
อืมใหญ่อีกแล้วเหรอ
อืม
ตุกกุ้ยตุกกุ้ยดึงปู
แต่ว่ามันหัวบ่ยาวเนาะมันเป็นตุกปุกติ๊กปิ๊ก
หัวป้อมๆ เป็นอยู่บ่เฮ้อ
บ่
อืม
อืม
งัดเอารถเฮ้ย
หลายหัว
โทรศัพท์ฉันเปื้อนหมดแล้ว
อืม โทรศัพท์ใหม่เปื้อนหมดเลย
ซื้อได้จักมื้อแล้วบ่าวเอื้อ
ว่านมาซื้อ
สาม สามมือนี่แหละ
ไพ่เอามาให้เพื่อมาซื้อในสวรรค์
ไผเอามาให้
นะครับซื้อมาจากมุก
โอ้
โอ้มาแต่หมกอยู่ศูนย์บ่
แม่นสูตรไทยมุกดาหารค่ะ
<laughs> ตัวนี้คือเป็นวีลูกของฉันแน่
เป็นถั่วอยู่นี่
แม่นอยู่บ่บ่แม่น
บอห่างมันเถอะบ่
ผม
งัดปุ้ยงัดปุ๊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 ดจะอุ้ยเฮ้ย
เอามันก่อน โอ้หัก
โอ้ยหักมันมากเลย มัน
มันบ่ขึ้นเลยเนาะ
มากๆ
ปาดโถ
ยังเลิกบ่
ปาดหัวนี่เบิ่งเด้อโยหัวนี้แบบ
นางเนี่ยผัดคือใหญ่บิ๊กบึ้ม
สุดยอดมาก
นางผัดคือใหญ่
อืม
ปา
กว่าโม
ด
The best มาก
โหปา
ใส่ใส่หน้าเด้อเห็นหน้าตกใจ
ด เฮียลีเอาเฮ้ยหูเอาชาบีเดอร์เฮ็ดอูรูดอยู่
<laughs> โป โปลูกโปก โปลูกโปก
โปโลโปกอยู่เออซีละมาก
บ่
หัวเดียวกับพ่อโล
กันดีแล้ว
มอม้า
เดี๋ยวเออซีละมากกันเลยเฮ็ดอูรูดอยู่นี่
โอ้มันก็ว่าโพดโพฉันกันหมดลูกสี่มันเลยเนาะอุกอ่างทางใจเด้อเฮ้ย
พู้นน่ะ
พอกัน
นิ้วไง
ไม่แม่นดอกเอง
แม่น
นี่นี่
นี่เหรอ
กินแต่เคิร์ฟนี่
เห็นแต่ครับเมื่อเจอ
กินแต่เคิร์ฟนี่ออกก่อน
อ๋อ
อืม
เอามามา
กี่หัวจ้าตัวนี้กี่หัวจ้า
ดูสิ มันจะใหญ่สำของลีโออยู่ปะวะ
เอา
โอ้
เอาของลีโอรอก่อนดิ
ก็ เอา เอฟ ซี อยากเบิ่งนำสงสาร
บ่ใหญ่ดอกจ้าของลีโอน่ะน้อยๆหนึ่งสิบ่เว้าใหญ่เขาสิอยากนำ
ขุดเปลือกขุดมันอยู่จ้าพี่น้อง
อืม
หักแล้ว
อืมหาอีกนะกินกับยาหางมันน้ำมาแซ่บดอก
ฮักเรา ยามเอ่อหน้าแบบว่าฤดูหนาวมาเนาะนั่งปิ้งมันกิน
เดือนสิบสอง
แบบว่าโต้ลมหนาวโอ้ยคือ
มันปลูกยามนี่
คักขนาดว่าเอื้อ
อืม
ปลูกยามนี่เดือนสิบสองกินบ่ได้
ปลูก
ฮ้อนเด้
ป้าถูก
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ใหญ่อยู่หาบ่ยาว
เนาะ
ใหญ่สารอุปุอยู่เอาหลายหัวได้นี่หัวหนึ่ง
อืม
อันนี้คืออะไรตีนเฉยๆโอ้ยสู้รอบก่อนบ่ได้
รากมัน รากมัน อันนี้ใหญ่อยู่
อย่าหยุดแต่บ่ยาวนะตินะ
พี่หัวหนึ่งมันมาพี่
ฉันกูดูดอยู่
กำกำปั้นนะ สามกำปั้นเลย
อันนี้มันเป็นแบบ
มาติโนติโน
คือคอนตีโป่ง เออ ป้าด หัวใหญ่ ถอย
อืม
ถอยออกไป โอ้ย นี่เอาหัวใหญ่นี่เอ้ย
พาดอันนี้นางใหญ่
จะเป็นหัวใหญ่พี่น้องหัวนี่
เธอไม่แม่งเหรอ
ไม่แมง
ใหญ่แห้งอีหลีป๊า
เพราะว่ามันเพิ่งสามเดือนกว่าเองถ้านานไปกว่านี้เนี่ยแมงแน่นอน
ใหญ่คัก
หัวใหญ่อล
หัวนี้นางเป็นีแม่นะคะ หัวเดียวก็โลแล้ว
ดินก่อนค่ะ
หัวงามจน หัวงามงาม ตุปุยติจิตะปุตะปิตะมุตะมิ
หัวงามๆตุปุติปิ อ่ามาเพิ่มอีกหนึ่งโลแล้วค่ะ
อืม
ตัวนี้นางก็ใหญ่อยู่
ใหญ่ครับเด้ นะนางเป็นแบบอุปุ
ปู ใหญ่สั่นจ้าทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่คือสิคัก
อืม เหมือนเต้า
อืม
เหมือนมาทั้งเต้าเลย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนั่นต้องหัวปูน คักอลี
เลือกเบิ่งจ้ะ ของเราเอาร้อยหนึ่งนะคะ เอาร้อยหนึ่งซื้อมานำบ่าวเอื้อจ้าแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เลือกเครือมันออกเพิ่นสิปลูกไหม เนาะ
เอาแต่สีอันนั้น
สีใดก็เอา
ที่นี่บ่
สีนี้มันหัวใหญ่
โอ้จะสิได้จังโลเอื้อย
ง่าย
โอ้
ได้กระยาได้ไข่เอาร้อยหนึ่งแล้วไข่พอ
นี่ก็พอ การใส่ บ่ต้องสร้างดอก
ฮะ
ของเรา
สั่งบ่
ก็ได้กระยาแล้วพี่น้องคะมาซื้อมันแล้วมื้ออื่นลีโอก็จะเดินทางกลับบ้านไปดูแลแม่อีกแม่ไม่สบายเนาะพี่น้อง
นะคะ
เดี๋ยวติดตามคลิปพรุ่งนี้ละกันสำหรับมื้อนี้แรง
จ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ทางนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เราทีมงานทุกๆคนนะเด้อค่ะ
สบายดีพี่น้อง อ่ะ
พอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ นี่แต่จะลดแลกแจกแถมนะคะให้สี่โลนะคะ
อ๋อ
<laughs>
อ่าเอานี่พอ
กินเบิด
ขอบคุณค่ะ
จีโป่งนะคะ อันนี้ให้ลูกๆหลานๆกิน
อืม
จ้า